แล้วพี่น้องพากันมาเก็บ <laughs> ขึ้นกันมาเก็บผักบุ้ง คือจั่งหาเห็ดแท้เนาะ งอมๆ งอมๆ อยู่
หาเห็ดทำไมมาเก็บ
แนวใดบ่ เพิ่งเก็บไป ติ๊กมักสิบ่ติ๊ก สิบ่
จ้ะ ได้หมดเลยจ้ะ
อันนี้ผักบุ้งนาแท้บ่
แม่นจ้ะ
ถ้าเป็นสีอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง
มันก็ผักบุ้งนาทั้งสองจ้ะพี่ตอง
แต่มันก็แค่แบบสีขาวกับสี อีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มีว่าก่อนเขาสิมาไถนาฮุดเนาะ เฮาก็ฟ้าวเก็บก่อน เก็บไปผัดแซ่บอยู่เด้เนาะ
เก็บ สิเก็บสั้นๆ เด้
จักสิสั้นหยังคักหยังเนี่ย ติ๊กคือบ่ถ่ายอีก
จ้า
เซาเฮ็ดแล้วติ
บ่เซาเฮ็ดดอกพี่ตอง ยามมื้อใดหนูมัน
<laughs> นี่แม่คือบ่เอามาตั้งนี่แม่
ให้น้ำมันอยู่
ให้น้องบิวนั่นแหล้วถ่ายให้แม่ เออ ได้อยู่เด้อ
มื้อแลงสิไปไต่ทางไหน
หม่องเก่าล่ะจ้า
เขาไต่กี่กัน โอ้ย ไต่บ่แม่น ไต่เขียดอีโน่น้อย โลจักบาทติ๊ก
หนูบ่รู้ ทางอื่นเพิ่นตีราคาเท่าใด หนู
ติ
เว้าบ่เป็น หนูก็เลยว่าเอา 130 นะพี่ตอง
ติ
เขียดจ้ะ
เขียด เขียด เขียดอีโม่ เขียดคุณโม่
แต่ว่าก็มีคนเพิ่นสั่งอีกอยู่
ติ เอ้า เต๋าจับได้คราวเดียวล่ะ คราวเดียวมันก็ได้โล 2 โลล่ะ
เราบ่ค่อยเอาหนูไปนำดอก
มัน
ย่างนำมาทางขาหนูสั่นๆ เนาะ เขาย่างสองก้าวเขาข้ามทุ่ง
แม่น คราวเดียว คราวเดียว เออ คราวเดียวได้มันหลายบาทแล้ว แต่อีหยังเกาะ เว้าผิดเปล่า มันงาม หม่องอื่นบ่ปานนี้แล้ว มันก็เฮือนพยาบาลแหม มันก็บ่เป็นตาเก็บเนาะ
โอ้ย อยู่เฮือนพยาบาล
บ้านหมู่เฮา
หมู่เฮานะ คอกหมู
อย่ามันแซ่บโพดซั่นเลย
มันอัวรัวโพดเนาะ <laughs> อัวรัวเกิน เอาทางนั้นแม่ลูกคือเงียบแท้ <laughs> บ่เว้ากันเลย โอ้ย เบิ่งผู้ลางคนเพิ่นพุ้น อันอิหยังใส่ ผู้ลางคนแม่นคือจั่งอันมีแนวกั้นจ้อง มันผัด มันก็ผัดแซ่บอยู่เด้ติ๊กนี่เนาะ กินเมื่อวานกินกับตำบักหุ่งแหม มันกรอบดีอยู่เด้ ธรรมชาติ
ลวกกินกับป่นจังซี่ก็แซ่บ
เออ แม่น ลวกกับป่น ผัดจังซี่ก็แซ่บเด้
ไปผัดก็แซ่บเด้
แม่น แม่น ลวกพอแบบว่าให้มันผ่านน้ำร้อนซื่อแหม บ่ได้ดน เออ เออ ก็ได้ อันก็ได้ เออ เซาน้ำปลาแดก เซาน้ำปลาแดก โอเคอยู่เด้ แซ่บอยู่เด้ ลองกินแล้วเมื่อวาน มื้อ
แล้วหม่องเก็บมันก็สะอาดสะอ้าน
ที่ว่ามันบ่สกปรกนะ มันแบบ เป็นเขี้ย เป็นเขี้ยอยู่พี่น้อง หาละอันก็อวบ หาละอันก็เหี่ยวๆ หาละอันก็เหี่ยวๆ เนาะ เพิ่นว่าข่อยเว้าบ่ได้ยินพะนะ ในคลิปอันก่อนแหมที่จม จังได๋น้อย ไมค์เบิด <laughs> ไมค์แบตเบิด ไมค์แบตเบิด <laughs> แต่ว่าก็มีคนเบิ่งอยู่เลยล่ะ ไมค์แบตเบิดมาพี่น้อง เมื่อวานแหม มันบ่ได้ชาร์จ
ต้นหยัง
เออ มันคืออีหยัง งามอยู่เด้ มันคืองาม เอา โอ้ ไกลเสียงรถเนาะพี่น้อง โอเค ไป มาทางพี้บัดนี้ครับ คือจะเป็นช่วงห่างๆ แล้ว เสื้อแดงเขามีคันจอกนำก่อน น้องบิว น้องบิวจิต หลายเลยเนาะ ขนาด
น้ำมานี่อย่างหลายเลยเด้
ขนาดมีเขาเจ้ามีมาเก็บไปแล้วเด้ส่วนหนึ่งเนาะ ยังเหลือหลายอยู่ ว่าเครือเพิ่นยาวเนาะพุ่นพี่น้อง เก็บจั่งใดก็บ่ฮู้เบิดดอก เดี๋ยวเพิ่นก็ป่งมาอีกเรื่อยๆ เนาะ เครือมะยุ่มมะย่อยอยู่ เครือแบบมะยุ่มมะย่อยเลยพี่น้องเอ้ย พี้ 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 มะยุ่มมะย่อยเลย คันผัดนี่ก็หน่อยเดียวก็ยุบเนาะ มันต้องเอาหลายเติบ ตกจั่งใดตกงาม ฮะ ยายจุ๋ม ตกจั่งใดตกงามมัน ตกจั่งใดตกงาม อ๋อ ฝนตกงามพะนะ ตกจั่งใดงาม ฝนตกงามว่าซั่นว่า เออ เนาะ เก่าเฮาก็ทันได้กินเบิดอยู่พี่น้อง ก็เก็บไปเผื่อเขาเจ้า แม่นหยังดอก เขาสิไถนาหดแล้วมันก็สิบ่มีแล้วแหม เดี๋ยวพ่อใหญ่บ้านหมู่ 5 ลาวสิมาไถนาหด ไถแต่นาหด คักอยู่เนาะ เป็นแต่คนอันวิวดีแท้บ่ข่อย <laughs> น้องบิวให้ถ่ายได้ไหม เป็นดาราให้ได้ไหม รีวิวมาเก็บผักบุ้งที่จริงใจไหม
นั่งเก็บเลยแหละ นั่งเก็บเลยแหละ ผักบุ้งที่จริงใจ
เดี๋ยวจะมาถ่ายใกล้ๆ คักอยู่ ตลาดนัดสัญจรติ สองแม่ลูกเฮ็ดอีหยังจังสิ นั่งพับเพียบเลย
ปวดหลัง
โอ้ย น้องบิว ฮ้อนบ่บิวเอ้ย เป็นตาตกอยู่เด้มื้อนี้ มันเป็นเอาๆ อยู่
เมื่อวานแบบจังซี่แหละ น่าจะเมื่อวานมันไม่ค่อยมีแดด
เออ เมื่อวาน เบิ่งยอดพุ้นเนี่ย พี่น้องเบิ่งยอดพุ้น อันนี้ถือว่างามสุดแล้วเด้จังซี่ <laughs> นอกนั้นมีแต่เหี่ยวๆ แข็งๆ เนี่ยมันธรรมชาติเนาะ มันบ่ได้มียาแหม มันก็สิบ่ได้อ้วปานใดแล้ว มันบ่แม่นอยู่อันไข่คอกหมูเนาะ มันก็สิ <laughs> ไข่คอกหมูมันสิ
จ้างไปเก็บ ยังไม่ไปเก็บเลยนะ
เอ้า นึกว่าจะมีคนจ้างไปเก็บ
จ้างไปเก็บ ยังไม่ไปเก็บเลย
เหรอ
ทิ้งเนี่ย ไม่ได้ให้เรากินอะ
เก็บทิ้งเหรอ อันนี้มันดีอยู่เด้เนาะ บ่ค่อย ไม่มีมลพิษเท่าใดแหม ว่าซั่นก็บ่กินคือกันล่ะ
มีหมู่ไปหาเห็ดนี่หว่า
หาเห็ดหยังล่ะช่วงนี้
บ้านตลอด
เอามันบ่ทันออก ออกแล้วนะ
แม่นั่งแปนหมดเลยนะ
นั่งแปนแอด แปน
ฉันนั่งเต็งมันจนมันแปนหมดแล้วนะ
เมบเบิด เมบหมดเลย โอ้ยเนาะ ใส่คือบ่พาคุณน้องสองคนมานำ
ฟ้าผ่าพอดี
ผักบุ้งมีการยุบโตลง
ตัวลงพื้น พี่น้องแบบเก็บผักบุ้งแบบใหม่ <laughs> ซ่อนตัวอยู่ใต้คันจ่อง โอ้ย ฮ้อนเอาแฮงเนาะ หายใจบ่อิ่มแหม หายใจบ่อิ่ม โอ้ย จั่งใดเอาแท้บุ อันนี้มันเหมือนผักบุ้งอันนั้นเนาะนี่ ใบมันบาง อันนี้เหมือนผักบุ้ง นี่นะครับ เหมือนผักบุ้งอันนี้เนาะ นี่ เหมือนผักบุ้งแก้ว เออ ต้น เฮ้ย ฮ้อนเอา ใส่ละ ยายจุ่มไปทางใดล่ะ แตกหมู่ไปทางใดล่ะ นี่พี่น้อง ฮอยเพิ่นเก็บไป เก็บไปแล้ว น้องเอาบ่หลายดอกนะ เมื่อวาน เมื่อก่อนเก็บไปก็ยังเหลือหลายอยู่ นี่พาน้องเพิ่นมาเก็บเนาะครับ เออ เอาบ่หลาย เฮาเอาส่ำนี้พอแล้วล่ะเนาะ พี่น้อง พี่ ส่ำนี้พอแล้วครับนี่ จั่งใดก็ฝากรับชมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ